นี่ทุกคน หลายดอกครับ ผัดใส่น้ำมันหอยอร่อยนะ โอ้ มีเยอะทุกคนมีเยอะ ตรงนู้นอีกยังมีนะครับ แล้วก็เจออีกนะครับ มีเยอะมาก นะเก็บไปรวมๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปคัดนะ โอ้โหเก็บไม่หมดแล้วครับทุกคน เยอะเกินนะผมเก็บไม่ไหวครับ นี่หนึ่งกอง มีนู่นอีกหนึ่งกองเดี๋ยวต้องเก็บใส่กระเป๋านะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คคนลุยป่านะครับนะวันนี้ผมกลับเข้ามาในป่าของสามวันที่ผ่านมานะครับฝนตกหนักมากครับทุกคนมาในป่าที่นี่นะครับมามาสำรวจดูนะครับว่า ทุกคนตอนนี้ฟ้าร้องแล้วผมมาเมื่อกี้แดดยังออกแรงดีๆอยู่เลยนะครับนะผมก็เลยมาสำรวจนะทุกคนว่าน้ำเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะเปล่าแล้วนี่ทุกคนน้ำเยอะมากครับ โอ้ย โอ้ทุกคน โอ้ต้องระวังให้ยังเป็นอย่างสูงเลยนะครับนะ โอ้ ลื่นลงครับนี่ทุกคน ฝนเนี่ยตกหนักหรือไม่หนักนะทุกคนดูนะ ต้นมงต้นไม้ใบยุงใบหญ้าเนี่ยล้มลงไปข้างล่างหมดเลยนะครับ ต้นบอนครับทุกคน นี่น้ำถึงหัวเข่าผมเลย โอ้ ที่พักเก่าผมเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงทุกคน อยู่ข้างหน้าผมเป็นที่พักเก่า เดี๋ยวผมไปดูครับว่าที่พักเก่าผมเนี่ยยังอยู่ดีหรือเปล่า โอ้ เป็นที่พักเก่านะครับที่ผมเนี่ยได้มาทำไว้นะครับเนี่ยทุกคน ดีนะครับน้ำป่าเนี่ยไม่พัดไปด้วย นะตอนนี้คือน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากครับนะ แต่ยังไม่เพิ่มสูงสุดนะถ้าน้ำป่ามาเนี่ยอาจจะเพิ่มมาถึง ต้นไม้ต้นน้ำหรือว่าต้นข้างบนนู่นนะครับพักเก่าของผมนะครับ ไหลลงไปข้างล่างหมดนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะ โอ้ย โอ้ทุกคนน้ำเยอะมากครับ พอเดินได้อยู่ทุกคน แต่บางจุดเนี่ยมันก็ลึกเกินนะ โอ้ทุกคน น้ำเนี่ยจากที่ผมเดินสำรวจมานะครับนะ น้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ โอ้ ข้างบนนู้นเนี่ยยังมีห้างผมอีกหนึ่งที่นะครับนะที่ผมมาทำไว้นะ แต่ผมต้องเดินขึ้นไปอีก สักระยะหนึ่งนะครับทุกคนนะ โอเคครับทุกคนนะเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัว เดินทางไปที่ห้างก่อนนะครับ ไปดูครับว่าห้างเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะหรือว่าน้ำป่าเนี่ยพัดไปแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาเจอกับไม้อะไรบางอย่างครับทุกคนนะมันคือดอกอะไรครับทุกคนครับใครรู้จักเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าคืออะไรนะแล้วก็สามารถรับประทานได้หรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นยาสมุนไพรโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางก่อนนะ ตอนนี้ผมใกล้จะถึงบริเวณ ห้างแล้วนะครับห้างที่ผมเนี่ยมาทำกับอายุงนะ เจอบันไดครับทุกคน พัดมากับน้ำป่านะ น่าจะเป็นบันไดที่อายุงเนี่ยมาทำไว้นะครับ โอ้สูงมากทุกคน นี่บันได โดนน้ำป่าเนี่ยพัดมานะครับ โอ้โห มี กิ่งไม้กิ่งใหญ่นะครับนะทับไว้นะ เลยไหลลงไปข้างล่างไม่ได้นะครับ โอ้เสียงน้ำเนี่ยแรงมาก โอ้ หายได้หรือเปล่าครับทุกคน อันนี้น่าจะเดินไม่ได้เดินทางนี้ครับ โอ้โห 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 คน ห้างของเราเนี่ยมีความเสียหายอยู่นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมเดินไปดูใกล้ๆหน่อย โอ้ กาวลงก่อนเนี่ยลื่นโอ้ย โอ้ โอ้ย ถึงเอวผมแล้วทุกคน นี่ น้ำแรงมากครับ ครับทุกคนผมไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปตรงนี้ได้นะครับนะเพราะว่ามันลื่นมากๆนะครับเปียกฝนแล้วก็มีมอสเกาะอยู่นะ ตอนนี้คือเสียงเนี่ยดังมากผมต้องพูดเสียงดังนะครับเพื่อให้กล้องเนี่ยได้ยินเสียงผมนะทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยต้องเดินอ้อมไปทางนู้นนะทุกคน ทางนี้ขึ้นไม่ได้แน่นอนครับ โอ้ หนักมาก ครับทุกคนผมต้องเดินอ้อมมาทางนี้นะครับ โอ้โหทางนี้ก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันแสดงว่าน้ำเนี่ยมันลดแล้วนะครับทุกคนนะ นี่น้ำป่าเนี่ยไหลลงมาถึงตรงนี้เลยนะครับ เพราะอะไรผมถึงรู้ว่าน้ำป่าเนี่ยมันไหลมาทุกคน ทุกคนดูนะครับเนี่ย คนเห็นไหมครับ พวกเศษขยุงขยะกิ่งกิ่งไม้เนี่ยจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับ ก็หมายความว่าน้ำป่าเนี่ย ไหลลงมาพื้นที่ตรงนี้นะครับ โอ้ นี่ทุกคน น้ำป่าเนี่ยไหลลงช่องนี้นะครับ โห นี่ทุกคนโดน โดนน้ำป่าซ้อมานะครับ ที่สองด้านนี้นะ นี่ทุกคนน้ำป่าเนี่ยมันซ้อมาตรงนี้ ซ้อมาตรงนี้นะ ซ้อมาตรงนี้ครับ น้ำเลยไหลลงไปข้างล่างครับ โอ้โห ทุกคนดูครับ นี่ ผลงานของน้ำป่านะครับ พัดมาแล้ว มันเกาะเกาะติดอยู่บนห้างนี้นะครับทุกคนนะบนที่นั่งพักของเรานะครับ โห ห้างของเราเนี่ยเสียหายหมดเลยนะครับ นี่ เสาหลักที่ทำไว้ก็หายไปเลยนะครับทุกคนนะ มันจะมีเสาหลักอยู่สองต้นนะครับนะ หายไป โอ้ แต่ก็ยังเดินได้อยู่ทุกคน นี่ ทุกคนเห็นตอนแรกเนี่ยจะมีเสาหลักตรงนี้นะครับ เสาหลักเนี่ยหายไปนะครับ โอ้ เสียหายหมดเลยทุกคน นี่เสาตรงนี้ก็โดนน้ำเนี่ยพัดไป แต่ก็ยังดีที่มี ไม้เนี่ยค้ำไว้ไม่งั้นเนี่ยห้างนี้ พังลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าฝนตกหนักเนี่ยต้องมี น้ำป่าเนี่ยเกิดขึ้นอีกนะครับนะถ้าเป็นน้ำป่า ถ้ามีน้ำป่ามาอีกนะครับนะห้างนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่อยู่รอดแล้วนะครับ นี่คือฝนแรกนะครับทุกคน ตอนนี้มีฝนตกลงมาแบบปล่อยๆนะครับ โอ้ หายหมดเลยทุกคน ถ้าเดินขึ้นมาคนเดียวเนี่ยสามารถเดินได้อยู่นะทุกคนนะ แต่ถ้า ขึ้นมาหลายๆคนเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าอันตรายนะครับไม่กล้าเดินนะครับ นะ โอ้ น้ำป่าเยอะมาก ครับทุกคนตอนนี้ผมเดินมาเจอลูกไม้อะไรบางอย่างครับ นี่เลย ลูกเนี่ยกำลังสุกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะดูข้างในนะลักษณะเป็นยังไง นี่ทุกคน ข้างในเนี่ยเนื้อเหลือง กลิ่นเนี่ยจะหอมๆหน่อยทุกคนไม่รู้ว่าต้นอยู่ไหนทุกคน ลูกเนี่ยร่วงเต็มพื้นเลยนะครับนี่ ต้นตรงไหนวะ ต้นต้นไหนครับทุกคน น่าจะเป็นต้นนี้ทุกคน ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าลูกไม้อะไรนะผมเรียกชื่อไม่ถูกครับ คนครับตอนนี้ผมเดินมาเจอกับเห็ดนะครับนี่ ก็เห็ดพวกนี้สามารถกินได้นะครับทุกคน กลิ่นเนี่ยคล้ายๆกับเห็ดโคนเลยนะครับ นี่ ทุกคน เห็ดพวกนี้เนื้อจะออกแข็งๆหน่อยนะครับ ผมเรียกชื่อไม่ถูกแต่ผมรู้ว่ากินได้ดูทุกคนจะออกคู่กันแบบนี้นะครับนี่ คล้ายๆกับพวกเห็ดฟางนะครับที่ออกคู่กันแบบนี้นะ ก็สามารถกินได้เห็ดแบบนี้ นี่เอาไปโอ้นุ่นดอกใหญ่เลยทุกคน นี่นี่นี่ ดอกใหญ่เลย นี่ นี่ทุกคนจะออกคู่แบบนี้นะครับพี่เห็ดพวกนี้ น่าจะหมดแล้ว โอ้ อืม หอมเหมือนเห็ดเห็ดโคนเลยนะครับแต่ไม่ใช่เห็ดโคนนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนหน่อไม้ครับนะ หน่อไม้หน่อนี้ก็ ออกสูงไปเลยนะครับทุกคน โอ้ทั้งต้นมีหน่อเดียวครับทุกคน นู่นหน่อหนึ่งกำลังออกใหม่นะครับนี่นี่ทุกคนโอ้ มีหลายหน่อครับผมไม่เห็น นี่ทุกคนดูครับกำลังงอกขึ้นมาใหม่นะครับ นี่เลยครับ ครับทุกคน เหมือนผมจะเจอเห็ดเอกแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนใช่ป่ะ เหมือนแว่วๆนะครับทุกคนนะ เหมือนตาผมเนี่ย เหลือบขึ้นมามองเห็นนะไม่รู้ว่าตาฝาดหรือเปล่า โอ้ตาไม่ได้ฝาดครับทุกคน เห็ด นี่ทุกคนเห็ดแบบแบบเดิมนะครับ สามารถกินได้เหมือนกัน เหมือนเห็ดฟางนะครับ คล้ายๆเห็ดฟางนะทุกคน นี่นี่นี่ เรียกว่าเห็ดอะไรผมเรียกไม่ถูกนะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย ใส่ใบไม้ไว้ทุกคน อืม อืมหมดแล้วครับทุกคน นี่ครับ นี่เลยจะได้ประมาณนี้ครับ นี่ทุกคนเห็ดพวกนี้ ก็ จะไม่เหมือนเห็ดโคนนะครับทุกคนนะเราถือเนี่ยเราไม่ต้องระวังเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเห็ดพวกนี้ มันจะไม่เละง่ายเหมือนเห็ดโคนนะทุกคน เราจับเราจับแค่ธรรมดาเนี่ยไม่หลุดนะครับ ทุกคน ประมาณนี้ครับ เอ้ยเอ้ย ทุกคนครับเหมือนผมจะเจออีกแล้ว เอาไปต้มจืดเนี่ยอร่อยเลยนะครับ กองนี้เหมือนจะสวยกว่ากองนู้น อย่าขึ้นยากหน่อยหนึ่งตรงนี้พื้นที่มันชันนะครับ โหเริ่มเน่าแล้วทุกคน โหเอ้ยเอ้ย โห ทุกคนผม ขึ้นไม่ได้ครับ เอ้ย ทุกคน มันไม่ค่อยสวยนะกองนี้ นี่ทุกคน หลายดอกครับ ผัดใส่น้ำมันหอยอร่อยนะ โอ้ มีเยอะทุกคนมีเยอะ ตรงนู้นอีกยังมีนะครับ เดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋านะทุกคนเดี๋ยวเก็บรวมไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ มีเยอะมีเยอะทุกคน ถ้าเดินเรื่อยๆเนี่ยยังเจอนะ นี่ครับทุกคน ให้เยอะเลยนะ มันเริ่มแก่แล้วนะครับทุกคนนะ นี่ตรงนี้ก็ยังมีอีก โหเยอะมาก นี่แก่แล้วครับทุกคน นี่ ไม่อ่อนแล้วนะ น่าจะเจอแบบอ่อนๆนะทุกคน มันจะอร่อยนะครับนะ เห็ดพวกนี้มันจะเหนียวนะทุกคนนะ เหนียวเหมือนยางยืดเลยนะครับ เก็บไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บรวมทีเดียวเลย โอ้ เยอะครับเยอะ แต่แก่มากๆก็ไม่ไหวเหนียวเกินนะครับทุกคน นี่เลยทุกคน ผมผมบอกเลย ถ้าเดินต่อเรื่อยๆนี่ก็เจออีกนะครับ มีเยอะมาก โอ้โห ทางนู้นก็ยังมีทุกคน เดี๋ยวเก็บยังไม่หมดแล้วครับ แต่มันก็แก่นะทุกคนนะ เก็บไปก็กินไม่ไหวแล้วเคี้ยวเคี้ยวหนักเลยนะครับ นี่ครับทุกคนอ่อนๆนะช่อนี้อ่อนมาก นี่เลย โอ้ เยอะเหลือเกิน ถ้าเจอเห็ดโคนแบบนี้นะครับทุกคน นะ อร่อยเลยนะครับ ถ้าเป็นเห็ดโคนนะ เดี๋ยวต้องไปคัดเอานะทุกคนนะเก็บไปรวมๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปคัดนะ โอ้โหเก็บไม่หมดแล้วครับทุกคน เยอะเกินนะผมเก็บไม่ไหวครับ นี่หนึ่งกอง มีนู่นอีกหนึ่งกองเดี๋ยวต้องเก็บใส่กระเป๋านะครับ โห เก็บไม่หมดทุกคน นู่นทางนู้นก็ยังมีอีก อุ้ย นี่ครับ เดินเรื่อยๆเจอเรื่อยๆนะทุกคน ผมไม่เอาแล้วครับเยอะเกินนะ นี่ เยอะมาก พอแล้วครับทุกคน เก็บไป แค่นี้แล้วข้างล่างอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นต้องไปเก็บรวมอีก เยอะมากแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนตรงนี้อีกหนึ่งกองครับแล้วก็ยังมีข้างล่างอีกนะที่ผมเก็บมาเมื่อกี้สองสามดอกนะครับ ใส่กระเป๋าไว้ก่อน แล้วค่อยไปคัดเอานะครับ เยอะมากครับ ผมยัดเข้านะทุกคนนี้ โอ้ทุกคนระหว่างทางที่เดินกลับมาผมก็ยังเจออีก นี่ ยังมีอีกครับ อืม มือดำหมดเลยนะทุกคนนะ เก็บเห็ดเมื่อกี้นะครับ ก็ผมไม่เก็บแล้วนะครับยังมีนะแต่ผมไม่เก็บแล้ว ขี้เกียจเก็บแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะโชคดีทุกคนครับ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนไม่เก็บเห็ดแล้วครับนะตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับนะ <coughs> ก็คล้ายๆกับฝนจะตกนะครับ ฟ้าเนี่ยร้องตลอดเวลานะ